สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel นะฮะ วันนี้ผมไปได้งานแปลกๆมา Bring Art Action Figure Dragon Quest ที่ว่างานแปลกๆก็คือ ผมก็ไม่ใช่สายเนี่ยนะ เพิ่งเคยได้ยินงานเนี่ย เนี่ย Bring Art ปกติก็อยู่กับ Figma เอส เอช เอฟ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Revotech อันนี้จะเป็น Dragon Quest สี่ Arena แต่งานเขาดูใส่ใจนะ นี่ดูดิ และตรงนี้ก็จะเป็นฝังแถบแม่เหล็กไว้นะฮะ ดัง นะ ดังปัก ก็ดูสวยงามดีนะผมว่า ไม่แน่ใจเรื่องพวกข้อต่อแล้วก็วัสดุนี้จะเป็นยังไงนะฮะ อ๋อ วิธีเล่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างกล่องหมดเลยนะ มีอะไรไหม ไม่มี อ๋อ แมนนวลเขาติดไว้อยู่กับอันนี้หมดเลย ก็จะมีตัวสลามส้ม มีมือเพิ่มมาให้อีกสองคู่ แล้วก็อาวุธอันนี้ อ๋อ อาวุธอันนี้ไม่ได้มีมือนะ ต้องประกอบกับมืออีกทีหนึ่ง มีกำไลแฮะ หน้าเอาจริงเอาจังแล้วก็หน้าปกติ มีไหสองไหถาดแรกเป็นฐานล้วนๆ แน่นหนามาก มาที่ตัวจริงๆสักทีหนึ่ง จะได้ เออแต่ว่า เขาไม่มีพลาสติกรองมาเลยนะ ไม่มีพลาสติกห่อเอวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย อ๋อ บอลจอยอยู่นะ สีเป็นแบบตกๆไปแล้วนะ อ่าโอเคชิดหน้าได้อยู่ ต่อยจมูกตัวเองได้ฮะ แล้วเรื่องของการขยับ ไปข้างหลังนี้น่าจะ ติดไหม อ๋อถ้าไม่ติดกระโปรงนี้น่าจะขึ้นไปได้สูงนะ แต่ตรงปลายเท้าไม่มีนะฮะไม่มีข้อให้ขยับ ให้ขยับแค่ข้อเท้าเท่านั้น ตรงนี้จะมี บอลจอยอยู่ นี่นะฮะ หัวเงยเงยยังไงก้มเงยเงยติดผมเงยได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ก้มเนี่ยเยอะ ขาขาดได้ด้วย หลุด <laughs> เอ้ยนอนกล่องมานาน ไม่แตกไม่หักใช่ไหม อุ้ยหักแตกว่ะ เฮ้ยแตกแตกแตก แตกเลยอ่ะ อุ้ย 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 ไม่นะไม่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  โอ้ยตายละ แตกหักแต่เริ่มเลย ข้างนี้จะเป็นไหมเนี่ย สงสัยต้องไปหากาวแล้วแหละ อ่ะ งั้นขานี้ พักไว้ก่อนนะฮะ เอาของที่ได้มา นึกว่าอุ้ย นึกว่าเป็นยางแต่เป็นพลาสติกนะ เสียงประมาณว่าเป็นลูกปิงปองอะ จะหลุดออกจากกันไหมเนี่ย หน้าตาเป็นเหมือนจะหลุดได้นะ อันนี้ติดเป็นยาง แต่อันนี้เป็นพลาสติก อันนี้เป็นไหโล่งๆไม่มีอะไร อันนี้น่าเอาจริงนะฮะ ก็เปลี่ยนกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะ อ๋อมันเป็นแบบถือนะ นี่มีขาเดียวฉันก็สู้อุ๊ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดีๆ เข้าไปดีๆดิ อ่ะ มีขาเดียวก็สู้คนนะ เสียใจอ่ะ ไม่น่าเลย แหกกันเลยอ่ะ ต้องไปเอากาวมาลงแล้ว คลิปนี้คงขยับท่าอะไรให้ดูไม่ได้เยอะนะฮะ เพราะว่า นี่แหละ <laughs> เหลือกันขาเดียวละ อ่ะ ปิด พอปิดได้นะ พอปิดขาได้อยู่ ท่านี้ ถ้าไม่นับหมวกนี่ถือว่ามินิมากเลยนะเนี่ย อ่ะ ยืนกันไว้ก่อนนะ อ๋อ ตัวเล็กกว่าอายาเสะด้วยนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ น่าจะค่อนข้างสั้นนะ <laughs> เพราะว่าตัวโมเดลของเรานั้น ไม่สบาย เดี๋ยวต้องไปซ่อมก่อน แกะออกมาก็ขาขาดกันเลย โอเคครับ สวัสดีครับ
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa.